ช็อก นางเอกซุปตาร์โลก สการ์เล็ต ยื่นฟ้องดิสนีย์ผิดสัญญา นางเอกซุปตาร์ฟ้องดิสนีย์ สการ์เล็ต จอห์นสัน นักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Black Widow ยื่นฟ้องศาลในลอสแองเจลิสต่อดิสนีย์ในฐานะเจ้าของภาพยนตร์ ด้วยข้อหาทำผิดสัญญาในการนำเอาภาพยนตร์ไปฉายในสตรีมมิ่งดิสนีย์บวกแบบชนโรง ทำให้เธอสูญเสียรายได้มหาศาล ในเอกสารฟ้องร้องระบุว่า จอห์นสันเซ็นสัญญากับทางดิสนีย์ค่ายมาเวลสตูดิโอไว้ว่าจะต้องนำภาพยนตร์เรื่อง Black Widow เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เท่านั้น รวมถึงมีการเปิดเผยด้วยว่าจะมีการแบ่งรายได้จากการขายตั๋วในโรงภาพยนตร์ให้ด้วย หาก ยอมลดค่าตัวในการแสดงภาพยนตร์ ซึ่งเธอตอบรับสัญญาแต่โดยดี แต่ในความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นคือดิสนีย์เปลี่ยนแผนโดยนำเอา Black Widow เข้าฉายในดิสนีย์แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งวันเดียวกับที่ฉายในโรงภาพยนตร์ ทนายของจอห์นสันให้ข้อมูลว่าการเปลี่ยนแผนของดิสนีย์ทำให้นักแสดงเสียรายได้มหาศาลเพราะรายได้สัปดาห์แรกของ Black Widow ปรากฏว่าทำรายได้จากโรงภาพยนตร์ แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ส่วนในดิสนีย์ทำรายได้รวมไปถึง หกสิบ ล้านดอลลาร์ รวมถึงทนายยังบอกว่าจริงๆแล้ว Black Widow ควรลงฉายในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่ที่ดิสนีย์ถ่วงเวลาจนต้องมาฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเพราะต้องการนำเอาภาพยนตร์มาฉายในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของตัวเอง ดิสนีย์ตอบกลับที่ฉายสตรีมมิ่งตกลงกันแล้ว แถมจ่ายเงินให้เพิ่มด้วยซ้ำ หลังจากที่มีข่าวว่าจอห์นสันฟ้องดิสนีย์ปรากฏว่าล่าสุดดิสนีย์ออกมาตอบโต้ว่าการฟ้องร้องครั้งนี้ไม่มีมูลเหตุที่สมเหตุสมผล รวมถึงเป็นการฟ้องร้องที่ไม่ได้ดูบริบทว่าวันที่ Black Widow ฉายในโรงภาพยนตร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สถานการณ์โรคระบาดยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร ทางบริษัทจึงตัดสินใจที่นำมาฉายในสตรีมมิ่งดิสนีย์บวกด้วย มากไปกว่านั้น ดิสนีย์บอกว่าก่อนที่จะมีการนำเอาภาพยนตร์เรื่อง Black Widow มาฉายในสตรีมมิ่งแบบชนโรงทางดิสนีย์ได้มีการพูดคุยกันแล้วกับนักแสดงนำ พร้อมทั้งมีค่าตอบแทนเพิ่มให้ด้วยถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ประมาณ หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตาม แหล่งข่าวของ The Wall Street Journal ประเมินว่าการที่ดิสนีย์นำเอา Black Black Widow ไปฉายสตรีมมิ่งแบบชนโรงทำให้จอห์นสันสูญเสียรายได้ไปมากถึง ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ถึงประมาณ กว่า หนึ่งจุดหก พันล้านบาท Option เป็นไปได้ว่าเมื่อนักแสดงนำคิดคำนวณรายได้ดูแล้ว อาจพบว่าค่าตอบแทนในกรณีนำเอา Black Widow ไปฉายสตรีมมิ่งชนโรงนั้นได้ไม่คุ้มเสียเมื่อเทียบกับการฉายในโรงภาพยนตร์ตามสัญญาฉบับแรกที่มีการแบ่งรายได้กัน